สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปขวดนูเทลล่ากับขนมปังเพื่อนรักกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาวาดขวดนูเทลล่าของเรากันเลยค่ะ โดยวาดที่ฝากระปุกก่อนนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วาดลงมาให้เป็นกระปุกค่ะ ลากยาวลงมาทั้งสองด้านนะคะ รูปร่างคล้ายกระปุกแยมนะคะ เสร็จแล้วเรามาขีดเส้นสองเส้นตรงกลางเพื่อเป็นฉลากของนูเทลล่ากัน ต่อจากนั้นนะคะ เติมขีดเพื่อเพิ่มรายละเอียดให้ฝาขวดของเรากันหน่อยค่ะ คราวนี้เรามาวาดขนมปังของเรากันค่ะ โดยจะเป็นรูปขนมปังแหว่งนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเติมลายเส้นหยักๆให้เหมือนว่ามีช็อกโกแลตเคลือบอยู่ด้านบนค่ะ วาดหัวใจตรงกลางระหว่างนูเทลล่ากับขนมปังด้วยค่ะ คราวนี้มาต่อเติมแขนขาให้นูเทลล่าของเรากันค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วมาใส่หน้าตาให้นูเทลล่าและขนมปังของเรากัน เสร็จแล้วเติมโลโก้คำว่านูเทลล่าค่ะ บนฉลากขวดนูเทลล่าของเรา วาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีกันเลยค่ะ ขวดนูเทลล่านะคะ จะต้องเป็นสีน้ำตาลค่ะ เพราะนูเทลล่านะคะเป็นช็อกโกแลต ตัวอักษรคำว่านูเทลล่านะคะ ตัว N จะเป็นสีดำ นอกนั้นตัวอื่นๆนะคะ จะเป็นสีแดงหมดเลยค่ะ ต่อมาเรามาระบายขนมปังนะคะ โดยขนมปังนะคะ จะสีเหมือนขนมปังจริงๆเลยค่ะ จะเป็นสีน้ำตาล สีส้ม สีเหลืองอ่อน หรือสีครีม สีขาวก็ได้ค่ะ ด้านบนนะคะ เราก็จะระบายเป็นสีน้ำตาล สีเดียวกับช็อกโกแลตที่ขวดนูเทลล่าเมื่อกี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วมาตกแต่งรายละเอียดอื่นๆให้เรียบร้อยกันค่ะ วาดเสร็จแล้วนูเทลล่าและขนมปังเพื่อนรัก วาดได้กันไหมคะ ใครที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ